ก็ ขอ ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง CASTORMUNK นะครับ สำหรับทริปนี้ผมจะพามาเที่ยว พัทยานะครับ บนหาดจอมเทียนนะครับ สำหรับที่ที่ผมไปพักเนี่ยก็คือโรงแรม The Now Hotel นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ น่าจะกลางๆของ ถนน ที่ ตัด หาดจอมเทียนนะครับ เดินทางไปง่ายนะครับ ซึ่งผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ ก็ <coughs> ตรงนี้ วันที่ผมไปเนี่ยคือวันที่ สิบแปด พฤษภานะครับ ปี สองห้าหกสอง นะครับ <coughs> ก็ พาลูกไปเล่นเลยนะครับ ถึงหาดปุ๊บ ผมก็จองเต็นท์ ริมหาดเลย ซึ่งวันนั้นไปแล้วแบบไม่มีคนเลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่โชคดีเหมือนกันนะสำหรับทริปที่ผมแบบ ไปนะครับ ก็ไม่ค่อยมีคนไปเที่ยวเท่าไหร่ ก็จะได้ความ private กลับมานะครับ แล้วก็ประกอบกับช่วงนั้นไม่ค่อยร้อนแล้วนะครับ ช่วงพฤษภามันเหมือนจะมันเหมือนจะเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ ไปในช่วงที่แบบโอเค ผมก็เลือก เลือกช่วงเวลานิดนึงนะครับ ก็ดูสภาพอากาศอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีแดดนะครับ ไม่ฝนตกครับ แต่อากาศ คือลมไม่ได้ร้อนนะ ไม่ได้ลมร้อนนะฮะ ก็ <coughs> ทำของไปกินกันตามปกติเลยนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศกันไปนะครับ ก็พาลูกไปเล่น ที่ ริมหาดนะครับ ไปตักทรายพาไปดูน้ำนะครับ น้ำใสนะครับ ตรงนี้ผมบอกก่อนนะครับว่า น้ำค่อนข้างใสนะครับ <coughs> แต่ว่า ไปใหม่ๆนะครับ ก็อย่างว่าครับเด็กเห่อทะเลนะครับ พาไปเหยียบน้ำไปดูไปย่ำทะเลนะครับ ย่ำน้ำนะฮะ <coughs> ขอโทษนะครับ พอดีช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายนะครับ ก็มีอาการ คอแห้งนิดนึงนะครับ ก็ ทำงานเยอะนะครับ ก็อาจจะกินน้ำน้อยด้วยนะครับ ก็มัวจะตัดคลิปนะครับ <coughs> โอเค ก็ตอนนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงบรรยากาศของ วันนั้นดูนะครับว่า <coughs> เสียงหาดเอื่อยๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ประกอบกับลูกผมนี่ก็ แบบว่า active นะฮะ active
เอ้ยอ่ะอลินเห็น river เนี่ย river is a river is a river
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวน้ำสาดเว้ย
ยายายา
เปียกแล้วอ่ะ
อืม
โอ้
เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาตักทรายเล่นกันดีไหม
ต้องถอดชุดเปล่า แอะแอะ
มันจะเขียนจะเขียน มันจะเขียนเอามอนไปเขียนสิ เอาละ เอาวิ่ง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 เอาวิ่ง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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยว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  ไม่ต้องลงน้ำลูกพอแล้ว ใส่หมวกใส่หมวก แอมอนใส่หมวก แอมอนใส่หมวก
ก็ บ้านผม ครอบครัวผมเนี่ยก็ วันนั้น ไปก็แต่งตัวแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ ก็ไม่ได้แบบว่าอลังการมากมาย ก็แต่งตัวเหมือนไปเที่ยวทะเลทั่วไปนะครับ ก็ <coughs> ปล่อยให้เด็กเล่นไปนะครับ เออ เออ โย โย <coughs> ให้ชมบรรยากาศกันไปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวดูลูกสาวผมนะครับผม เย้ ทำอะไรอะคะ
โอ้โห
เฮ้ย เขาเอาอะไรมาเขียนนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะทำไรจะทำไรเขียนเหรอ
เฮ้ย จะทำอะไรเนี่ย
เออเออเอ้ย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  ไหนจะเขียนอะไรหนู เอ้ยไม่เอา
โอ้
โดนทรายแล้ว
อันนี้เขาเอาลูก เอ่อ อมยิ้มไปจิ้มทรายแล้ว เออ
ให้มาม่าให้มาม่าดูให้ไป
กินไม่ได้แล้วนะครับ
ออนล้าง
อันนี้ผมก็เรียกแฟนผมนะไปเอาลูกอมไปล้างนะครับ
ลูกอมให้มันหน่อย
ก็น้ำวันนั้นถือว่า ก็ใสนะครับ ผม ผมถือว่าบนหาดจอมเทียนนี่ที่ผม ไม่ได้ไปเที่ยวนานแล้วจริงๆจังๆนะครับ เมื่อประมาณ ห้าหรือหก ปีที่แล้วเนี่ย เอ่อ มันไม่ มันไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ <coughs> อาจจะไปตอนช่วงที่คนไม่ค่อยเที่ยวหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ ท้องฟ้าเปิดนะครับวันนั้น วันนั้นท้องฟ้าเปิดนะครับ คือแดดก็แรงอยู่นะครับ แต่ว่ามัน มันสู้ความเย็นของลมที่มาไม่ได้นะครับ ก็เลย <coughs> เอ่อ รู้สึกไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ วันนั้นก็ยืนตากแดดกันได้แบบ ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ สำหรับ เอ่อ เอ่อ อากาศในวันนั้นนะครับ <coughs> ก็ให้ลูกสาวผมเล่นไปเพลินๆเลยนะครับ เอ๊ะ เอ๊ะ อะไร อะไร พอหลังจากเอ่อเล่นทรายเล่นทะเลอะไรกันเรียบร้อยครับก็ขึ้นมาถ่ายรูป บนเอ่อโรงแรมนะครับ ซึ่งโรงแรมเนี่ยโอ้โหตกแต่งได้อย่าง modern มากนะครับ ถ้าเคยเคยไปที่นี่นะครับ ก็ดูจะ high grade นิดนึง ข้างหน้าจะมีบาร์เหล้านะครับ บาร์พวกค็อกเทลนะครับ ก็สามารถที่จะไปกินกันได้นะครับ แล้วก็มีอาหารเอ่อกลางวันให้ด้วยนะครับ อาหารเช้าพูดผิดนะฮะ อาหารเช้านะครับ ซึ่งผมไปพักเนี่ยก็คือสามวันสองคืนนะครับ ก็วันนั้นก็ลูกชายกับลูกสาวนี่ก็ดีด้ากันพอสมควรนะครับ คือเขาก็ เห็นบรรยากาศดีๆของริมทะเลนะครับ แล้วก็โรงแรมที่สวยงามนะครับ ก็ทำให้ เอ่อ ผมก็มีความสุขนะครับ ครอบครัวก็มีความสุขนะครับ เวลาที่แบบ เราไปพักผ่อนนะครับ เราไปเที่ยวกันอะไรอย่างนี้ ก็วันนั้นก็เก็บภาพกันไปนะครับ พอตกกลางคืนครับ วันนั้นมันประกอบกับเป็นวันเอ่อวันพระนะครับ ผมก็ได้แบบไปทำพิธีตาม ศาสนาเนี่ยแหละครับ ก็ไปไหว้พระนะครับ ไปเวียนเทียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตกดึกก็มาถ่ายรูปกันอีก ไปนั่งอยู่ริม เอ่อข้างๆของตัวโรงแรมนะครับ มีที่จัดที่นั่งไว้ให้ พอเช้าอีกวันหนึ่งครับ สิบเก้า นะครับ เอ่อผมก็พาครอบครัวไปเที่ยวอีกนะครับ ก็ไปที่สวนนงนุชนะครับผม ก็ขับรถไปครับ ไปเรื่อยๆนะครับ
รอต้อนรับเราเข้าสู่สวนนงนุชพัทยานะครับ
นี่ก็คือ เข้ามาที่สวนนงนุชแล้วครับ
และส่วนด้านขวามือนะครับที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับ
เราไปชมคลิปกันเลยนะครับผม
เป็นสวนข่อยดัดนะครับ
ชมกันไปยาวๆเลยนะครับผม
ส่วนด้านซ้ายมือด้านขวามือท่านที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับ มีครอบครัวยีราฟนะครับมายืนรอต้อนรับเราเข้าสู่สวนนงนุชพัทยานะครับ ที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับ
ในคลิปนี้ทางมัคคุเทศก์จะบอกหมดแล้วนะครับว่า
ส่วนด้านซ้ายมือต่อมานะครับที่ท่านเห็นนะครับ ผม
ตรงนี้คืออะไรนะครับถ้าใครอยากจะไปเที่ยวสวนนงนุชนะครับดูคลิปผมนะครับ
ที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับ นี่คือตึกมดหรือกองทัพมดนะครับผมเปรียบเหมือนพนักงานสวนนงนุชของเราเองนะครับทั้งหมดนะครับ
ก็จะทราบได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ
ผมมีเกือบสามพันกว่าชีวิตนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือต่อมานะครับ ที่ท่านเห็นคอยาวๆสีขาวๆนะครับ คือตัวรามะนะครับ
ลามะ
ส่วนด้านขวามือท่านนะครับ เป็นโชว์รูมรถแข่งนะครับ ที่ท่านเห็นตัวนี้นะครับโชว์รูมรถแข่งและรถวิบากนะครับ ส่วนทั้งสองนะครับ เป็นรถสปอร์ตนะครับรถสปอร์ตและมีคาเฟ่แมวให้ดูด้วยนะครับ รถแข่งต้องมาดูที่สวนรถพัทยานะครับ
อุ้ยไดโนเสาร์นี่เออไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
ส่วนด้านขวามือท่านนะครับที่ท่านเห็นต่อมานะครับ เป็นสวนรวมพันไม้นะครับ ส่วนด้านซ้ายมือท่านนะครับที่ท่านเห็นนะครับ นี่คือสวนอากาเว่นะครับผม สวนอากาเว่จัดแนวตั้งนะครับ ประหยัดเนื้อที่นะครับ ส่วนด้านซ้ายมือต่อมานะครับ เป็นเต่ากะลามังกรนะครับ ผมที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับกำลังแบกหามต้นโพต้นไทรอยู่อย่างที่ทุกท่านเห็นตอนนี้นะครับ และต่อมานะครับ ด้านซ้ายมือท่านนะครับ เป็นสวนบอนชัยนะครับ อยู่บนหลังเต่านะครับ ที่ท่านเห็นในตอนนี้นะครับ
ใช่อ่า
และที่ท่านเห็นลูกเขียวๆเล็กๆนะครับผมลูกเขียวๆนะครับด้านซ้ายมือด้านขวามือท่านนะครับ
สวนบอนไซนะลูก นี่ไงบอนไซ
นี่คือต้นปาล์มสีเงินหรือว่าปาล์มเงินเหินนะครับ
ไอบอลแม่งจะซื้อมาเลี้ยง
ส่วนด้านบนของเรานะครับนั่นสกายวอล์กนะครับ ผมสามารถเดินได้สี่กิโลกว่าถึงห้ากิโลนะครับท่านจะลงเที่ยวจุดไหนก็ได้นะครับ ทุกจุดได้ทุกจุดนะครับ
อ๋อโอถ้าเดินมันก็เดินได้ทุกคนเลยนะโอ เดินปะ บอกลิง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ส่วนต่อมานะครับที่ท่านเห็นด้านซ้ายมือท่านนะครับ นี่คือสวนลิ้นแม่ยายนะครับ
ล่ม
ด้านซ้ายมือท่านนะครับ เป็นสวนลิ้นแม่ยายนะครับ
อ๋อ อันซอย
ส่วนด้านขวามือท่านนะครับที่ท่านเห็นหินเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ นี่เขาเรียกว่าสโตนเฮดนะครับผมสโตนเฮดที่จำลองมาจากประเทศอังกฤษนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นตอนนี้นะครับจำลองมาจากประเทศอังกฤษนะครับ หินทุกก้อนทุกก้อนนะครับ เป็นหินมาจากแม่น้ำอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ผมมีทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดก้อนนะครับ
ไว้ยายัง
ส่วนด้านซ้ายมือท่านต่อมานะครับ ที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับ นั่นคือหอคอยสี่ประเทศนะครับ ประเทศแรกลาวนะครับ ผม ประเทศที่สองพม่านะครับ ประเทศที่สามไทยนะครับ ประเทศที่สี่อินโดนะครับ ผมสวนปาล์มทั่วโลกนะครับ มาอยู่ในสวนนงนุชพัทยาของเราทั้งหมดนะครับ มี หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าชนิดนะครับ ส่วนต่อมานะครับที่ท่านเห็นด้านซ้ายมือท่านนะครับนี่คือกะลามะพร้าวทะเลนะครับกะลามะพร้าวทะเลนะครับ
อ่า
ปลูกมาสามสิบปีนะครับ
อ่า
กว่าจะออกผลนะครับ
โอ
พอออกผ้ลเสร็จนะปั๊บนะครับ ต้องรออีกเจ็ดหรือแปดปีนะครับ ถึงจะได้ทานผลมันนะครับ
โอ้
ส่วนลูกจริงของมันนะครับ อยู่ด้านขวามือท่านนะครับ อยู่ด้านในกรงเหล็กนะครับ ที่ท่านเห็นนะครับ ลูกจริงของมันนะครับ ที่ท่านเห็นนะครับ ลูกละสามหมื่นนะครับ ลูกละสามหมื่นนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ส่วนด้านบนเป็นศาลาสีเมืองนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังศาลาสีเมืองนะครับ มีหลวงพ่อบรรจุอยู่สามองค์นะครับ องค์แรกนะครับ หลวงพ่อสมหวังนะครับ มาจากเชียงแสนนะครับ และองค์ที่สองหลวงพ่อสำเร็จนะครับ มาจากกรุงสุโขทัยนะครับ และองค์ที่สามนะครับ หลวงพ่อเจริญนะครับมาจาก
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
อู่ทองนะครับผม ส่วนต่อมาด้านซ้ายมือเป็นต้นชวนชมนะครับ
เริ่มชวนชม
ช่วงนี้จะโชว์ดอกโชว์ใบ หน่อยนะครับแต่ด้านขวามือท่านนะครับ เป็นต้นตะโกดำนะครับ ต้นตะโกดำนี่นะครับ ที่ท่านเห็นนะครับ ที่มีริบบิ้นสีเขียวนะครับ ริบบิ้นสีเขียวทั้งหมดนะครับแปดสิบต้นนะครับ เราได้ ตกแต่งสวนให้พ่อหลวงรอเก้ามาแล้วนะครับ ผมเราไปแต่งสวนให้พ่อหลวงรอเก้ามาแล้วนะครับ พอเสร็จพิธีพ่อหลวงรอเก้าปั๊บเราก็ได้ย้ายกลับมาไว้จุดที่เดิมอย่างที่ทุกท่านเห็นตอนนี้นะครับ
อืม
และทุกท่านมองเข้าไปด้านซ้ายมือทุกท่านนะครับทุกท่านจะเห็นนะครับนี่คือสวน กระบองเพชรหรือว่าโรงเพาะชำกระบองเพชรนะครับที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับ ส่วนด้านซ้ายมือต่อมานะครับนงนุชสวนนานาพันธุ์นะครับมีทั้งดอกไม้ตกแต่งดอกไม้ประดับนะครับมีทั้งหมดร้อยกว่าชนิดนะครับผม
ถ้าจะมามาตอนเย็น
ส่วนด้านขวามือท่านนะครับที่ท่านเห็นนะครับนี่คือต้นปงนะครับผมต้นปงออสเตรเลียนะครับที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นต้นปงออสเตรเลียนะครับ ปงนี้นะครับจะสูงปีละหนึ่งเซนเท่านั้นนะครับ
ปีละหนึ่งเซน
หนึ่งปีหนึ่งเซนนะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นตอนนี้นะครับทุกต้นที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับเกือบสองร้อยปีนะครับผม
โอ้โห นี่ ปีละหนึ่งเซน
ส่วนต่อมานะครับที่ท่านเห็นด้านซ้ายมือทุกท่านนะครับนี่คือชวนชมเช่นกันนะครับตัวนี้จะเน้นโชว์รากนะครับที่ทุกท่านเห็นนะครับจะเน้นโชว์รากนะครับแล้วมีทั้งดอกทั้งใบโชว์ออกมาด้วยในโชว์ทั้งสามอย่างเลยนะครับที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับ
หาอะไรลูก
ตอนนี้เราเดินทางเข้าสู่หุบเขาไดโนเสาร์นะครับ ทุกท่านมองไปทางด้านขวามือทุกท่านนะครับท่านจะเห็นนะครับมีหกร้อยกว่าตัวนะครับที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับหกร้อยกว่าตัวนะครับ
ว้าว
หกร้อยกว่าตัวนี้มีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าสายพันธุ์นะครับ
ว้าว ว้าว
ส่วนที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับนี่คือวงเวียนเลขแปดหรือว่าวงเวียนตองแปดนะครับที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับส่วนด้านหน้านะครับผมที่ท่านเห็นนะครับนี่คือสวนกระบองเพชรใหม่นะครับ สวนกระบองเพชรใหม่นะครับ
แล้วอ่า โอ้กระบองเพชรใหม่
เดี๋ยวทุกท่านนะครับทุกท่านได้จะได้มาลงจุดนี้นะครับผมท่านจะเดินถ่ายรูปก็ได้ตามตามอัธยาศัยของท่านนะครับ ทุกท่านจะเดินได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาวนก่อนหนึ่งรอบนะครับสวนป่าหินก่อนนะครับผมที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับ หินทุกก้อนทุกก้อนที่ทุกท่านเห็นตอนนี้นะครับเป็นหินมาจากปราจีนบุรีเช่นกันนะครับผมที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับส่วนด้านหน้าของเรานะครับเป็นบ่อน้ำใช้นะครับบ่อน้ำใช้และบ่อเลี้ยงปลาช่อนยักษ์หรือปลาช่อนอเมซอนนะครับที่ว่าน้ำหนักร้อยกว่าโลถึงสองร้อยโลนะครับที่ว่าความยาวเกือบสองเมตรนะครับผมอย่างที่ทุกท่านเห็นตอนนี้นะครับ และหินทุกก้อนทุกก้อนที่ท่านเห็นด้านซ้ายมือด้านขวามือท่านตอนนี้นะครับที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับเป็นหินมาจากใต้ดินนะครับที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ หินทุกก้อนทุกก้อนมาจากใต้ดินนะครับมันมาจากเขื่อนท่านประธานนะครับที่
หินมาจากใต้
ปราจีนบุรีเช่นกันนะครับที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับ
อ๋อเขาเอามาเรียงกัน เอามาเรียงกัน ว้าว เว้ยเล่นลุยสวน
อ่าทุกท่านครับใครโอเคบ้างครับผมใครโอเคบ้างครับ เห็นไหมครับแม้แต่ก้อนหินยังโอเคเลยนะครับผมท่านเห็นไหมครับด้านขวามือทุกท่านนะครับ
โอ้ไดโนเสาร์ ผมจอดเสร็จปั๊บ
อ่าครับผมขอบคุณครับ
ผมก็ ไม่รีรอครับเดินไปทั่วเลยนะครับไปที่ตรงนั้นตรงนี้เพื่อเก็บภาพบรรยากาศนะครับวันนั้นค่อนข้างร้อนนะครับวันที่สิบเก้านะครับ ร้อนนะครับร้อนร้อน ก็เลยต้องคุมหัวนิดนึงนะครับ ต้องเอาน้ำน้ำมาคุมบริเวณ ท้ายทอยข้างหลังนะมันร้อนจริงๆนะฮะ นี่นะครับ อันนี้ก็ถ่ายรูปแฟนนะครับกับลูกนะครับ บทอีกจุดหนึ่งของเอ่อสวนนงนุชนะครับก็สวยนะครับตรงนี้นะครับผมก็ขึ้นไปนั่งมีที่ให้ไหว้พระด้วย
มามานี่แล้ว
อันนี้ก็ ลูกสาวนะครับ
มานี่ค่ะ หน้ารถอยู่ข้างหลังแล้วนะ
ไม่รู้เดินต่องแต่งต่องแต่งยึกยักยึกยักทำอะไรนะครับ
มาเร็ว
เดินบีบๆนะครับ ผมก็ตอนแรกก็งงนะฮะว่าเขาเป็นอะไรนะครับ
เดินมา เดินมาแล้ว
โอ้โหที่ไหนได้ครับท้ายคลิปนี้เฉลยเลยฮะ
ขี้
โอ้จบข่าวนะครับโอ้โหอันนี้ ลูกชายผมตื่นตาตื่นใจมากนะครับโอ้โหไม่เคยเห็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับโอ้ขอเก็บเกาะขี้เล็บนิดนึงนะฮะ เกาะขี้เล็บนิดนึงเอ่ออันนี้ขอจับนิดนึงโหโพสท่าอย่างนายแบบนะฮะ โอ้โหอันนี้สวนกระบองเพชรนะครับ โคตรของโคตรกระบองเพชรอยู่ที่นี่นะฮะ ใครอยากดูกระบองเพชรตัวตุ่มๆนี่ต้องมาดูที่นี่นะครับ เยอะมากนะฮะ โอ้โห อันนี้ก็ลูกชายก็แบบโพสต์นิดนึงครับ อันนี้ตอนที่ไปขึ้นรถนะครับ ขึ้นรถไปกับครอบครัวนะครับ กับลูกๆนะฮะ อันนี้ก็พาไปดูช้างนะครับ พาลูกสาวไปดูช้าง โอ้อยากดูช้างนะครับ ตอนคืนก็กอดเอฟเฟนทุกคืนเลยนะครับ ไม่น่าถึงชอบเอฟเฟนนะครับ ที่ไหนได้นะครับ โอ้โห พาไปดูช้างเลยนะฮะ โอ้โห อยาก อยากเห็นช้างนะครับ ผมก็จัดให้หลายรูปเลยครับ ช้างนะครับ ก็ฉลาดนะครับ ช้างตัวนี้ ตกตอนเย็นครับผม ไปเล่นน้ำกันต่อนะครับ ในเครือของโรงแรมเนี่ย ถ้าเราไปพักที่โรงแรม The Now เนี่ยนะครับ เขาก็จะมีสระน้ำในเครือของโรงแรมเขาให้นะครับ
ชุดยังไม่ได้เปลี่ยนเลยไปเปลี่ยนชุดก่อนเร็ว
ก็อย่าง ตามภาพนี้เลยนะครับ ตามคลิปนี้เลยนะ สระน้ำนี่สุดยอดนะครับ อยู่ข้างบนดาดฟ้าด้วยนะครับ คือวิวตอนเย็นนี่ดีมากนะครับ ผมยังจำภาพวันนั้นได้นะ เนี่ยครับลูกชายผมชอบเล่นมากครับ เพราะสระก็ไม่ลึกมากนะครับ สำหรับให้มาผ่อนคลายว่ายน้ำแล้วก็เล่นน้ำกันนะครับ แต่ลมตอนเย็นค่อนข้างเย็นนะครับ เห็นอากาศแบบดูดีๆแบบนี้นะครับ มันก็เหมือนจะมีเมฆฝนสลับนิดนึง ลมก็เลยค่อนข้างเย็นนะครับ ก็ลมเย็นอยู่เพราะว่าอยู่ข้างบนดาดฟ้าด้วยนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็เก็บภาพกับลูกสาวกันไปนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพตอนช่วงเย็นแล้วนะครับ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็เป็นหัวค่ำนะครับ ก่อนกลับครับผมก็มีการถ่ายรูปกันนิดนึงนะครับ สำหรับเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ในเย็นวันที่สองนะครับ ของการไปพักที่โรงแรม The Now นะครับ ก็พาลูกไปเล่นตักทรายตอนเย็นเลยครับ
ห้ามห้ามตีน้องนะ
หน้าโรงแรมเลยฮะ น้ำขึ้นแล้วนะครับ ตอนช่วงเช้าของเมื่อวานเนี่ยวันที่สิบแปดนะครับ น้ำมันลงไปนะฮะ แต่ตอนนี้ก็คือน้ำขึ้นนะครับ เป็นช่วงกลางคืน พระจันทร์หนุนนะครับ พระจันทร์ดึงดึงมาครับ น้ำหนุนเลยนะครับ เป็นแรงโน้มถ่วงนะครับ ของพระจันทร์นะครับ อันนี้สอดแทรกเรื่องความรู้วิทยาศาสตร์ให้ด้วยนะครับ อ่าปุ๊บ เล่นกันไปนะครับ สำหรับลูกสาวกับลูกชายเพลินนะครับ เต็มอิ่มนะครับ สามวันสองคืนครับผม หาดแบบทำดีมากนะครับ แบบเปิดไฟแบบสนุกสนานนะครับ ลูกชายกับลูกสาวก็ตักทรายตามประสาเด็กนะครับ โอ้โห อันนี้
หน่อย
ลมค่อนข้างเย็นนะครับ ลมลมแรงด้วยนะครับ
แอมอน วันนี้มาทำอะไรกัน
วันนี้มาทำอะไรกันนะครับถามภาษา
โอ้ระวัง ถอยออก
แอมอน
แผมเพิ่มไม่ใส่
แอมอน วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
ดิน ขาหาย อุ้ยขาหายดิน
มาทำรายการมาทำรายการนะครับ สาวยังดูเออเอออยู่นะ ผมก็ปล่อยให้
เด้อเด้อเด้อ
ได้ซึมซับเสียงบรรยากาศกันไปเลยนะครับ
ดินขาหาย อ๋อโอตรงนี้ไงจะมี มี สี่ห้อง
ใช่ มันจะอยู่ด้านหน้า
ห้องใหญ่เหมือนกันนะ ดินขาหาย
อ้าวลินจะเล่นเครื่องบินยังลูก มันต้องมันต้องปักกับพื้น ไม่งั้นมันไม่บิน อาเลนอาเลน no no no
วันสุดท้ายครับกลับบ้านนะครับ ก็จะบอกราคาของการเข้าพักนะครับ มันมีหลายเรทนะครับ มีหลายห้องนะครับ เข้าไปติดตามได้สำหรับเพจของ The Now นะครับ มีทาง Facebook แล้วก็ ไลน์ นะครับ ไลน์ Official นะครับ ก็ไปดูเรทราคานะครับ เริ่มจากราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทขึ้นไปนะครับ อันนี้วันที่ผมกลับแล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกสอง นะครับ ลากันไปก่อนครับ กับ CASTORMUNK ครับ พาเที่ยว สวัสดีครับ